พุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราช 2126 เมืองหลวง สุโขทัย พิษณุโลกและอุตรดิตถ์ส่วนหนึ่ง ภาษา ภาษาไทย รัฐบาล สมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบศักดินา กษัตริย์ ผู้ก่อตั้งพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สิ้นสุด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประวัติศาสตร์ สถาปนาพุทธศักราช 1792 เป็นรัฐร่วม อาณาจักรสุโขทัยหรือรัฐสุโขทัย เป็นอาณาจักรหรือรัฐในอดีตหนึ่ง ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม เป็นชุมชนโบราณตั้งแต่ยุคเหล็กตอนปลาย จนกระทั่งสถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้ หลังจากนั้นราวปี 1800 พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาทโขนลำพง ซึ่งทำการเป็นผลสำเร็จและได้สถาปนาอาณาเอกราชให้สุโขทัยเป็นรัฐอิสระ และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และเพิ่มถึงขีดสุด ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆตกต่ำและประสบปัญหาทั้งจากปัญหาภายนอกและภายใน จนต่อมาถูกรวมเป็นหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุด
ของอาณาจักรสุโขทัย พ.ศ. 2027 หลังจากชนะศึกที่แม่น้ำสะโตงแล้วพระนเรศวรโปรดให้เทครัวเมืองเหนือทั้งปวง เมืองพิษณุโลกสองแคว เมืองสุโขทัย เมืองพิชัย เมืองสวรรคโลก เมืองกำแพงเพชร เมืองพิจิตร และเมืองพระบาง มาไว้ที่อยุธยาเพื่อเตรียมรับศึกใหญ่พิษณุโลกและหัวเมืองเหนือทั้งหมดจึงกลายเป็นเมืองร้าง หลังจากเทครัวไปเมืองใต้จึงสิ้นสุดการแบ่งแยกระหว่างชาวเมืองเหนือและชาวเมืองใต้และถือเป็นการสิ้นสุดของรัฐสุโขทัยโดยสมบูรณ์ เพราะหลังจากนี้8 ปีพิษณุโลกได้ถูกฟื้นฟูอีกครั้ง แต่ถึงเป็นเมืองเอกในราชอาณาจักรมิใช่ว่าเป็นราชธานีฝ่ายเหนือ ในด้านวิชาการมีนักวิชาการหลายท่านได้เสนอเพิ่มว่าเหตุการณ์อีกประการอันทำให้องค์เทครัว เมืองเหนือทั้งปวงโดยเฉพาะพิษณุโลกอยู่ที่ เหตุการณ์แผ่นดินไหวบนรอยเลื่อนวังเจ้าในศตวรรษที่ 2127 แผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผล ในให้ตัวเมืองพิษณุโลก พานาศูนย์ แม้แต่เมืองน้ำแควน้อยก็เปลี่ยนเป็นเส้นทางไปผ่านเมืองพิษณุโลก แต่ไปบรรจบกับแม่น้ำโพปัจจุบันคือแม่น้ำน่านที่เหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นไป และยังส่งผลให้พระศรีรัตน มหาธาตุพิษณุโลก หักพังทลายในลักษณะที่บูรณะคืนได้ยากในการฟื้นฟู จึงกลายเป็นการสร้างพระปรางแบบอยุธยาครอบทับลงไปแทนทั้งหมดความเจริญรุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจสภาพเศรษฐกิจ ในสมัยสุโขทัยระบบเศรษฐกิจแบบ เสรีนิยมดังข้อความปรากฏในศิลาจารึกละที่หนึ่งใครจักใคร่ ฆ่าช้างค้าใครจักฆ่าม้าค้าใครจักใคร่เงินค้า ทองค้าและ เมืองสุโขทัย นี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยระบบเกษตรกรรมแบบพึ่งพาธรรมชาติเช่นสังคมส่วนใหญ่ในปัจจุบันและส่งออก
อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่บนเส้นทางการค้า ระหว่างคาบสมุทรอ่าวมอตมะ และที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง มีอาณาเขตดังนี้ 1. ทิศเหนือมีเมืองแพร่ ปัจจุบันคือแพร่เป็นเมืองปลายแดนด้านเหนือสุด 2. ทิศใต้มีเมืองพระบาง ปัจจุบันคือนครสวรรค์เป็นเมืองปลายแดนด้านใต้ 3. ทิศตะวันตกมีเมืองชอด ปัจจุบันคือเมืองแม่สอด เป็นเมืองชายแดนที่จะติดต่อเข้าไปยังอาณาจักรมอญ 4. ทิศตะวันออกมีเมืองสะค้าใกล้แม่น้ำโขงในเขตภาคอีสานตอนเหนือ การแทรกแซงจากอยุธยา หลังจากพ่อขุนรามคำแหง แล้วเมืองต่างๆ เริ่มอ่อนแอลง ส่งผลให้ในรัชกาลพระยาเลอไทยและรัชกาลพระยาไสลือไทย ต้องส่งกองทัพไปปราบ หลายครั้ง แต่มักไม่สำเร็จ และการปรากฏตัวขึ้นของอาณาจักรอยุธยา ทางตอนใต้ซึ่งกระทบกระเทือนเสถียรภาพของสุโขทัยจนในท้ายที่สุด ก็ถูกแทรกแซงจากอยุธยา จนมีฐานะเป็นหัวเมืองของอยุธยาไปในที่สุด โดยมีพระมหาธรรมราชาที่สี่เป็นผู้ปกครองสุโขทัยในฐานะรัฐอิสระพระองค์สุดท้าย โดยขณะนั้น ด้วยการแทรกแซงของอยุธยา รัฐสุโขทัยจึงถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือ เมืองสวงสองแควหรือพิษณุโลกอันเป็นเมืองนอกมีพระมหาธรรมราชาที่สี่เป็นผู้ปกครอง เมืองสุโขทัยเมืองรอง มีพระยารามเป็นผู้ปกครองเมือง 3. เมืองเฉลียง หรือศรีสัชนาลัย มีพระยาเฉลียงเป็นผู้ปกครองเมือง และเมืองชากังราว หรือกำแพงเพชร มีพระยาแสนสอยดาวเป็นผู้ปกครองเมือง
ด้านการปกครองนะคะ อาณาจักรสุโขทัยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งแบ่งได้เป็นสองระยะค่ะ แบบแรกนะคะคือแบบพ่อปกครองลูกค่ะ ในระยะแรกสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก พระมหากษัตริย์เรียกว่าพ่อขุน ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่จะต้องดูแลคุ้มครองลูกในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โปรดให้สร้างกระดิ่งแขวนไว้หน้าประตูราชวัง เมื่อประชาชนมีเรื่องเดือดร้อน ก็ให้ไปสั่นกระดิ่ง พระองค์ก็จะเสด็จมารับเรื่องร้องทุกข์ค่ะ และโปรดให้สร้างพระแท่นมานังคศิลาอาสน์ไว้กลางดงตาล ในวันพระจะนิมนต์พระสงฆ์มาเทศน์สั่งสอนประชาชน หากเป็นวันธรรมดา พระองค์จะเสด็จออกไปให้ประชาชนเข้าเฝ้า และตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง การปกครองแบบนี้ปรากฏในสมัยสุโขทัยตอนต้นค่ะ ส่วนแบบที่สองคือแบบธรรมราชา การปกครองแบบธรรมราชาหมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ทำในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งมีกำลังทหารที่ไม่เข้มแข็ง ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ได้แผ่อิทธิพลมากขึ้น พระองค์ทรงเกรงภัยอันตรายบังเกิดแก่อาณาจักรสุโขทัย หากใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียว ก็จะแบบไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยให้พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงเป็นผู้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมขึ้น เรื่องไตรภูมิพระร่วงที่ปรากฏแนวคิดแบบธรรมราชาไว้ด้วย การปกครองแบบนี้ใช้สมัยสุโขทัยตอนปลาย ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ธรรมราชาที่1ถึง4ด้านการปกครองส่วนย่อยสามารถแยกกล่าวเป็นสองดังนี้ 1 ในแนวราบ จัดการปกครองแบบพ่อปกครองลูกกล่าวคือผู้ปกครองจะมีความใกล้ชิดกับประชาชน ให้ความเป็นกันเองและความยุติธรรมมากที่สุด ในแนวดิ่งได้มีการจัดระบบการปกครองขึ้นเป็น4ชนชั้น คือ 1. พ่อขุนเป็นชนชั้นผู้ปกครองอาจเรียกอย่างหนึ่งว่าเจ้าเมือง พระมหาธรรมราชาหากมีโอรสก็จะเรียกว่าลูกเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในนามผู้ปกครอง พญาพาลีราช พระนามหรือนาม เจ้าเมืองสุโขทัยตำแหน่ง ราชวงศ์ไม่มี ช่วงเวลา พุทธศักราช 1043 ไม่ทราบปี พระยาอภัย พระนามหรือนาม ตำแหน่งเจ้าเมืองสุโขทัย ราชวงศ์ไม่มี ช่วงเวลาไม่ทราบ พระอรุณกุมาร เจ้าเมืองศรีสัชนาลัย ช่วงเวลาไม่ทราบ พญาพจุราช ตำแหน่งเจ้าเมืองศรีสัชนาลัย ช่วงเวลาไม่ทราบปี พระยาธรรมไตรโลก ตำแหน่งเจ้าเมืองศรีสัชนาลัย ช่วงเวลาไม่ทราบปี พญาศรีจันทาธิบดี ตำแหน่ง พระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์ อดีตภิกษุ ช่วงเวลาพุทธศักราช 1502 ไม่ทราบปี 1. พระขุนศรีนาวนำถุม ตำแหน่ง พระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์นำถม ช่วงเวลา ไม่ทราบปี พุทธศักราช 1723 2. ขอมตลาดโขนลำพง ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์ไม่ทราบ ช่วงเวลา ไม่ทราบปี พ.ศ. 1780 พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์ พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1780 ประมาณ ถึงประมาณพ.ศ. 1080 1801 4. พระ พ่อขุนบางเมือง ตำแหน่ง พระเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ประมาณพุทธศักราช 1801 ถึงพระพุทธศักราช 1822 ครับ 5. พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1822 ถึง 1842 7. พญาลือไทย ตำแหน่งพระเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลา พุทธศักราช 1842 ถึงพระพุทธศักราช 8066 ครับ 8 พญางั่วนำถุง ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1866 ถึง 1890 9 พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิโท ตำแหน่ง พระเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1890 ถึง 1913 10 พระมหาธรรมราชาที่สอง ลือไทย ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วงเจ้า ช่วงเวลาพุทธศักราช 1913 ถึง 1921 รัฐบรรณาการอาณาจักรอยุธยา 10 พระมหาธรรมราชาที่สอง ลือไทย พระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1921 ถึง 1931 11 พระมหาธรรมราชาที่สาม ไทรลือไทย ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1931 ถึง 1062 12 พระมหาธรรมราชาที่สี่ บำปาน ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 1962 ถึง 1989 ธรรมบรรณาการอาณาจักรล้านนา 14 พระยายุทธทิฐิละ ตำแหน่งพระร่วงเจ้าสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ช่วงเวลาพุทธศักราช 2011 ถึง 2017
ครับจากที่เห็นเมื่อกี้ครับก็ได้แนะนำพรีเซนต์เกี่ยวกับงานสุโขทัยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกด Subscribe ได้นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าใครดูกับคอม ถ้าใครดูกับโทรศัพท์ก็กดด้านข้างได้เลยครับ ก็ไปทางนี้นะครับ หรือทางนี้ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ด้านในทางนี้แน่ๆ ก็นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่มานะครับ